นายณภัทรเปลี่ยนลุคแล้วอวดผมทรงใหม่หล่อสดใสขึ้นมากค่ะ หลายคนต่างจับตามองความเคลื่อนไหวของพระเอกดังนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ หลังได้เลิกรากับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก หลายคนต่างบอกว่าแววตาเศร้ามาก แสดงความห่วงใยถึงทั้งคู่กันเป็นจำนวนมากค่ะ ล่าสุดหนุ่มนายได้เคลื่อนไหวโพสต์ลงใน IG ส่วนตัวแล้วค่ะ มากับภาพในลุคชิลๆกับทรงผมใหม่พร้อมแคปชั่นระบุเอาไว้อีก ซึ่งงานนี้แฟนคลับฮือฮาหนักมากกับความหล่อของทรงผมใหม่ แหกคอมเมนต์ต่างๆนานาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหล่อมากอยากรำถวาย ลุคใหม่แบบสับจากหล่ออยู่แล้วคือคุณล้านเหมือนย้อนวัยละอ่อนใสๆชอบมากค่ะ ซึ่งจะหน้าตาดีและเหมาะกับเธอมากแค่ไหนวันนี้ทางทีมงานได้นำรูปภาพมาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะ